ราคาจำหน่ายปลีกก๊าซหุงต้มในราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาทของถังบรรจุ สิบห้า กิโลกรัม เพื่อช่วยให้ประชาชนมีค่าครองชีพลดลง ก็ทำให้ประชาชนพึงพอใจค่ะ พร้อมมีการกำหนดบทลงโทษที่ชัดเจนและเข้มงวด เพื่อป้องกันการฉวยโอกาสจากร้านส่งก๊าซที่หวังผลกำไร ติดตามจากรายงาน
ตารางราคาก๊าซหุงต้มที่ปรับใหม่ตามประกาศควบคุมราคาสินค้าของกรมการค้าภายในที่กำหนดราคาจำหน่ายปลีกแนะนำก๊าซหุงต้มบรรจุถัง สิบห้า กิโลกรัม ราคาไม่เกินถังละ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท รวมค่าขนส่งในระยะทาง ห้า กิโลเมตรแรก โดยเจ้าของร้านส่งก๊าซหุงต้มเห็นว่าการกำหนดราคาการจำหน่ายที่แน่นอนถือเป็นข้อดีในการลดต้นทุนให้แก่ผู้บริโภคจากที่ผ่านมาต้องสร้างความเข้าใจกับผู้บริโภคที่ท้วงติงถึงราคาก๊าซที่ผันผวนอยู่บ่อยครั้ง
ราคาแก๊สที่ควบคุม สามร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งคือช่วยในส่วนของผู้บริโภค หนึ่งก็คือในส่วนของราคาต้นทุนที่ลดลง สินค้าก็น่าจะขยับลดลงตามไปด้วย อ๋อ ทุกรอบที่มีการปรับราคาขึ้นทุกรอบ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเราก็คือบอกด้วยเหตุผล เพราะว่าตรงส่วนนี้คือเราเป็นตัวแทนเป็นผู้จำหน่ายแก๊ส ในส่วนของราคาเนี่ย เราไม่สามารถกำหนดเองได้
ซึ่งราคาก๊าซหุงต้มแต่ละชนิดก็จะมีอัตราที่แตกต่างกัน ขนาด สิบห้า กิโลกรัม ยี่ห้อปตท.จำหน่ายในราคาถังละ สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเก้าสิบ บาท ยูนิคแก๊สประมาณ สองร้อยแปดสิบสาม บาท ปิกนิกแก๊ส สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท และเวิลด์แก๊ส สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท และจากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ก็เห็นด้วยกับนโยบายควบคุมราคาก๊าซ และเห็นว่าน่าจะสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายไปได้มาก
ถ้าทำได้ควบคุมได้ตลอดก็ถือว่าดีค่ะสำหรับร้านค้าเนาะ ดีมากมากเลยแหละถ้าทำได้ก็ดีเขาแบบร้านที่เขาขายแก๊สเขาก็จะ เออถ้าควบคุมราคาแน่นอนใช่ไหมขายราคานี้ทุกที่ก็ราคาเดียวกันหมดดีค่ะ ดีมากเลยถ้าทำได้นะชอบ
เห็นด้วย เห็นด้วยเลย เพราะว่ามันก็ช่วยได้เยอะนะ ช่วยได้เยอะค่าใช้จ่ายอะไรพวกอย่างเงี้ยนะ ของอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องแพงมาก อืม ไม่งั้นเนี่ย แม่ค้าเขาก็อ้างได้ว่า แก๊สแพงของแพงเขาต้นทุนเขาสูง นะ ก็โอเคนะ ถ้าทำได้ก็ดีอยู่หรอก
นอกจากนี้หากร้านค้าปลีกในพื้นที่เขตกรุงเทพและปริมณฑลไม่จำหน่ายตามราคาที่กำหนดไว้ โดยมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท และจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ พิมยาดา ภัทรีพีรากร ห้องข่าว เอ็น บี ที